สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยคุณภาพเยี่ยมครับ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ FORD Fiesta ครับผม ห้า ประตูครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับผม เครื่อง หนึ่งจุดห้า ครับ รุ่นท็อปเลยครับ คำสั่งเสียงครับผม รุ่น S ครับผม เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกคุณลูกค้าเลยนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างเลยนะครับผม รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยครับ สภาพสีเรียบร้อยครับผม เงาทุกชิ้นเลยครับ สวยทุกชิ้นเลยครับผม ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับ คันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับผม ช่วยในการจอดช่วยในการถอยเลยนะครับ สวยงามที่สุดเลยครับ สีสวยทุกชิ้นเลยครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับผมสี่เส้นเลยครับ ยางปี สองพันยี่สิบ ครับผม ยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนครับ เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันเลยนะครับผม คันนี้นะครับคุณลูกค้า Full Option เลยครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ ปรับข้างพับไฟฟ้าครับผม กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าครับผม มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ ระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผม ภายในนี่ใหม่มากครับ สะอาดมากเลยครับผม เดิมโรงงานทุกชิ้นเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อเบาะหลังกันเลยนะครับ ใหม่มากเช่นกันครับผม แทบไม่ได้นั่งเลยครับ หลังคานะครับ ไม่ช้ำเลยครับ รถช้ำไม่ช้ำนะครับผม ภายในนะครับ บ่งบอกได้ดีที่สุดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูท้ายรถกันเลยนะครับ โอเคครับ ท้ายรถนี่กว้างมากเลยครับผม คันนี้ต้องบอกคุณลูกค้าเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สครับผม ไม่เคยชนครับ รับประกันให้เลยครับผม ไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สครับผม ภายในนี่กว้างมากครับใส่อุปกรณ์สัมภาระได้เยอะเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตคุณลูกค้านะครับสตาร์ทเครื่องด้วยนะครับจะได้ฟังเสียงเครื่องว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับติดแล้วครับ เครื่องฟิตครับซีเดียวครับผมสตาร์ทติดง่ายครับ โอเคครับ มาฟังเสียงเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเครื่องติดอยู่นะครับผม เสียงเครื่องนี่เพราะมากเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ เติม อี ยี่สิบ ได้ครับ ประหยัดน้ำมันมากที่สุดเลยครับ และที่สำคัญครับผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ ไม่มีน้ำท่วมครับผม ผมรับประกันให้เลยครับผม รถประวัติเข้าศูนย์ตลอดเลยครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ราคาไม่แพงครับ รับประกันครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับยินดีพาช่างมาดูรถ มาทดลองขับดูได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม